ผู้ชม เขานั่งทำไมเขาปวดอื้อเปล่า เฮ้ย ไปดูตูดเขาดิ มีอื้อไหม เอาไม่มี เขานั่งพักเฉยๆนะคะท่านผู้ชม ต่อไป เฮ้ย เขาทำอะไรอ่ะ ทำไมเขาทำอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเขายกมือขึ้นทำไมท่านผู้ชม ทั้งสองข้างเลย นี่เขาทำอะไรอ่ะ เขาจะเต้นเหรอ ไม่ใช่ เขาไม่ได้เต้นนะครับท่านผู้ชม เขาทำอะไรเนี่ย อ้าวเขาเต้นจริงๆด้วยค่ะ โอ้โห เขาจะเป็น เฮ้ยเขาเต้นจริงๆนะเขาสาย สายเขายกมือด้วยนะคะ โอ้โห เขาสวยมากเลยค่ะ โอ้โห เขาสูงตัวใหญ่ ปึ๊บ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 ตืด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 โอ้ยตกใจเขาเดินตามเรา เขาจะเดินตามเราท่านผู้ชม เขาเดินถอยหลังไปแล้ว เขาเดินหน้า เขาเดินถอยหลังย่ำเท้าอยู่กับที่ เขาเดินถอยหลังไปอีกแล้วเขาเดินหน้ามาหาเราแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาเดินถอยหลัง ยี่มันจะล้มนะลูก
ดูหนัง